สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนจ้าสบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวฝั่งไทยเด้อวันนี้เฮาก็มาอยู่กับสองน้องลาคือเก่าจ้าทุกคนมีน้องลาสิพาทุกคน มาล้างเห็ดบดจ้ามื้อนี้เห็ดบดออกเนาะพี่น้องแต่ว่ามันออกแต่เฮิงแหละหากะไปอันนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้หากะบ่ได้ไปหาเองเด้อทานไก่ซ้อนหาให้พี่น้อง ทานไก่ซ้อนหาให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเป็นคนรวยว่าซ่านดูคนนูคือเฮาก็ต้องแบบบ่ต้องไปเลาะป่าเลาะดงว่าซ่านมีแต่ซื้อเอาพี่น้องอันนี้คือเฮาซื้อเอาเนาะพี่น้องเพราะเฮาบ่ได้ไปหามื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ฮู้ว่าเห็ดออกนะเขาไปหาจนมันแก่แล้วนี่พี่น้องจ้าแต่ว่ายังบ่ทันแก่ปานใดเด้อเวลามันแต่ว่ามันบานซื่อเนาะตอนนี้น้องลาก็สิทำการ ล้างเห็ดเนาะพี่น้องวันนี้น้องลาก็สิมาเฮ็ดเมนู นึ่งเห็ดนั่นเองจ้ะพี่น้องเพราะว่าสิมานึ่งเห็ดสู่อีแม่กินว่าซั่นเพราะว่าอีแม่เพิ่นยังบ่ทันเคยกินนึ่งเห็ดจักเทื่อเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาพาทุกคนล้างเห็ดเนาะพี่น้องสิมานึ่งเห็ดเนาะบีบมะนาวกับน้ำปลาแดกแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเห็ดของเฮาจ้า ก็สิมานึ่งเห็ดจ้ะพี่น้องนี่เนาะ นี่ นึ่งเห็ดแล้วเฮาสิเฮ็ดน้ำแจ่วนะพี่น้อง แจ่วก็คือแจ่วปลาแดกบีบมะนาวนั่นเองจ้า นี่นึ่งเห็ดไว้ก่อน บรรยากาศดีดีพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศมันนี่ก็แบบพอลมออกนะพี่น้องเหมาะสมในการกินนึ่งเห็ดแซ่บๆพี่น้องตอนนี้เราก็ทำการนึ่งเห็ดเนาะเอาผิดพากันเลย นี่คือเห็ดของเรา ว้ายร้อนร้อนร้อน
โอน
เอาบวงเอาบวงอืม เอาบวงกับเกลือจ้ะค่ะ ไปต้องเอาด้วย
ใครคิดเนี่ยใครคิด
อ่ะสาธารณะนานเนาะ
เออ
มาถ่ายเอา ล้างกันนั่นปะเออ อันนี้คือเห็ดของเฮาเฮาก็สีแยกอันนี้สิใส่เกลือเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องหลาสิเก็บอันนี้ก่อน สิ
จะบอก
เอาอันนี้ก่อนค่ะ สิเอามะเผ็ดก่อนค่ะเฮาก็สิตำมะเผ็ดลงไป
อืมดู
นี่มะเผ็ดของเฮา วันนั้นเฮาก็สิใส่อันนั้นลงไปเนาะสิใส่เกลือจักหน่อย แซ่บแซ่บพี่น้อง สิเฮ็ดสู่อีแม่กินว่าซั่น ยินข่าวว่าอีแม่ว่ายังบ่ทันเคยกินเนาะ
นี่นี่นี่
มาตำแจ่วอันนี้คือมักเผ็ดของเฮา ตำแจ่วจ้านี่เฮาก็สิมาใส่ปลาแดกลงไปว่าซั่น นี่คือเฮาตำแจ่วก่อน
มันตัดเจแล้วนำถัก ตายนากูเอ๊ะเลย
แล้วก็ตำต่อจ้า
นี่ นี่ตัดเลย จะเซมักนาว
มา ปาดมังนาวลงไปมังนาวลูกใหญ่มาก
นี่
แล้วก็บีบมังนาวลงไปจ้า ใส่น้ำอันนี้คือน้ำเฮานึ่งเห็ดเนาะ
เฮ้ย นมกระดาษมาตื่นโต้ย
นี่เฮาสิมาหยอดน้ำปลาแดกลงไปบัด
น้ำโรกละซ่าดิกันเลย
ไม่ไม่เปลี่ยนชื่อก็ไอ้
เอ้ยมีไอ
อันนี้คือเฮาน้ำปลาแดก
นี่มักมีด้ากำลัง
มารี
กำลังดักชักชา ตาจะไปติบุบะเอติติติเอ
นี่ เจลของเฮาวันนี้เฮาก็มาซีมบัด
ฮะเตะกลางกลางอ่ะขนาด
นี่ เฮาสิเติมน้ำหน่อยหนึงเนาะเพราะว่ามันหน่อยเกินไป
เกินเลยขนาดอันเลย
เติมน้ำนิดนึงค่ะ มามาพี่น้องกินข้าวเด้อหนึ่งเห็ดของเฮาเรียบร้อยแล้วจ้าตอนนี้ก็ฮอดมือฮอดยามกินข้าวแหละ อันนี้คือเจลของเฮา เจลมะเขือแซ่บๆมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ นี่แต่ว่าบักขาวก็สิกินข้าวนี่ รับประทานยามแลงจ้ากินข้าวยามแลงเฮาพี่น้องหนึ่งเห็ดแซ่บๆบรรยากาศลมพัด วอยวอยว่าซ่อน เห็ดกะลางเห็ดบด
เดี๋ยวผู้สาวเนี่ย เฮ้ยผู้สาว
นี่ผู้สาวหากระปู ยอกกระดังแย้มปูปู
ยก
เจงโคมนะตาที่อยากโคมนะ มามากินข้าว มันเห็ดแซ่บๆโอ้ผัดปี
มานะ เอาไปได้อาจารย์ไง กำลังพักกันล่ะ แต่อันวางแล้วเราไปสอบสั่ง
อ๋อ
เลยนะ
เอาเลยตาลง ทุกคน บักขาว
ให้ดูบ่
ดาวเต้
ดาวไหนวะ โอ้อางานสะดาวชึก ก่อนนะนี่เล็กค่ะเล็กตื้น
ได้เล็ก ไอ้งักเอะ
อาแย่ไหมอาแย่ ไม่ค่อยจับ ไป มากระปูค่ะ
จะรู้เราไปตัดเด็กผี
ดูอ่ะ
นี่เราอังโตยก็รู้สึกกีละ
อะไรอ่ะ
แต่แต่ประกอบ
อ๋อ เป็นคนดัง ตาแบบสะพอน จะพอนก่อน
ดังไม่ใช่
เรื่องคน
เออก่อนเออเปิ้ล
นึกว่าโด่งดัง
ไม่เป็นลูกดังนอนหน่อยดิใส่แก้ว
จ้า
จ้ะ การภาพมองกู
นวลมาจ้านวลนี่กระเพาะมือ
ดูละ
มึงกูแข่งอ่ะบนลำก็
เราปรัง
แนนเราอยากมา
เอามาก็ละ มาดัง พาคนงานเถอะ
ละดิ้งไอ้บักติ๊ก อ่ะอ่ะตุยลง
มีเวลาไปหาพา
ไอ้เริ่มเขาติ๊ก เมนเป็นไงติ๊กติ๊กป๊อกติ๊กป๊อกไอ้เตแบบติ๊กเมนด้วมยืดบอกเจาะจะแม่ที่ทำได้เด็กมันทำละ
เสีย
ตามดอกเลย ป๊อกฮะเจาะเจาะกันนะ
ไม่งี้ติ๊กมันยังงาว่าด้วม
ไอ้เกี่ยวกูตึงกูตัง
อ้าวแห้งครับติ๊กป้อติ๊กป้อ
เสียเบอร์กระโตยเกินไปถึงตะเกิบ
นี่เรามาตั้งแต่มัดแบบนี้เอองะมัดในด้วน จ้ะ
อ่าดิ่งไปขาดล็อกไรอ่ะ
ดังอย่างตื้อดัง
ไปหาตำรวจอาจจะอาจารย์ละ
นาหาวละ
ดิ่งห้าวเลยของทำเราอินเตอร์ติ
ดัดตึงจังโหรุ
นี่มันจะรงจะเลยละแป้นอาย มันส่งไปที่เจ้าเสืออยู่เนาะ
บอกว่าจะเขากัดตาเนี่ยน่ะทองวันสุนันค่ะ
ไปอาร่างมีทวันอะไรไหน
สนทนากันจึงฝากสนทนากับพี่น้อง
เอ้ยเสือญาเร็วบ้านนายอก
ไง ไงนี่เลยเธอไอ้บางสันรุกจีนเอาหมดอีโรปังหลายเลยจีอาร์มาจี
มาเรื่องไหน
เออมาละ
มาบางเที่ยงเลยก็เรือ
จ่อง มีคนจองดู จ่องก่อน
อันนี้คือฮานอน
แต่เมเมมันเจอเงินล้าน
นึ่งเฮ็ดและกะนึ่งฮานอนว่ากัน สาหาเอิญว่าฮานอน เอาจองดังจะพอ คือขึ้นแห้งอยู่แล้ว
จับ
เออแห้งเจ้าจะชัดอยู่โทษ
ไม่ผมบอกเป็นหนักเปียกจ้ำ
เรนไอ้ว่าสบแล้วนะ เจ๊บอกคืออะไรวะ นายโจไอ้โจบอ่ะปืน
ที่แดนไปทูเอเอฟ
มันจะว่าง
ฉันไม่ว่างไอ้อ้อย
เจ๊เถาะแล้ว
ไอ้อ้อยไม่ว่างจริง
อันไหนเจ๊กัด เนินเมนไปคูบาเขาไปเมนที่ตั้งของบุญเบอร์กระเติบไปเด้ออย่าลุกอยู่เลย
ใช้สั่งจ่า อันเจีย
ไอ้เป็นตัวจริงอ่ะ ของนี่นี่แซงโคมุยไอ้เด็ดตา
ความมาโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะ
หนาวจะซับอะไรเงี้ย
ๆตัวจริงมันไม่เหมือนในรูปฉันไม่ได้จุดทูป
ไม่ได้จุดถูกใคร
โอ้ยอิ่มแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องหลากินข้าวกับ
เกินเกินมาเอ๊ะ
นึ่งเฮ็ดพี่น้องแซ่บๆนัวๆจ้า
ขับพนอนพี่น้อง
มื้อนี้เฮากะ อิ่มปากอิ่มท้องแล้วเฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เลยจ้าเดี๋ยวเฮาก็ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้มาเป็นกำลังใจให้น้องลาคือเก่าเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องลาเลยเด้อจ้ามื้อนี้ก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้ก่อน
ใครตอนสมัครเจอ อ่านสดขนาดตัวเออมาคุยละ อาต้องได้ผมจะอ่าง
ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบา
แบบดอกมาเยี่ยมมา จะอ่างจะห่วง เอ้ยไม่เหอะอ่านเถอะฮะปะเนี่ยอ่านจะอ่างใช่ไหม
ย ปิดแน่
กระเดียม
<laughs>